สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนเพื่อนๆมาทำขนมเกลือขนมโบราณกันนะคะวัตถุดิบแค่ตัวสองตัวเองนะคะแต่อร่อยมากนุ่มนิ่มนะคะ เราไปลงมือทำกันและดูส่วนผสมกันเลยนะคะส่วนผสมขนมเกลือของเราก็จะมีแป้งข้าวเจ้าห้าร้อยกรัมน้ำตาลทรายสองร้อยกรัมเกลือป่นหนึ่งช้อนชา หัวกะทิพันกรัม น้ำเปล่าสองร้อยห้าสิบกรัม ใบเตย สองสาม ใบนะคะเราก็ผสมแป้งลงไปเลยนะคะ น้ำตาล เกลือป่น แล้วเราก็ทยอยเติมหัวกะทิลงไปนะคะ แล้วเราก็นำมากรองสักครั้งด้วยตะแกรงตาถี่นะคะ เราตั้งกระทะใช้ไฟอ่อนปานกลางนะคะเราคนไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งของเราจะใช้ได้นะคะ ก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะเมื่อแป้งข้นนะคะ พอเราเห็นแป้งเราข้นขนาดนี้เราปิดไฟเราเอาเลยนะคะยกลงเลยเราปล่อยให้เย็นสักพักเดี๋ยวเรากลับมาห่อกันนะคะ เรามาลงมือห่อขนมกันนะคะเราตักแป้งผักมาพอประมาณ ไม่ต้องใหญ่มากและเล็กมากเอาพอดีกะพอดีนะคะเพื่อนๆห่อง่ายๆนะนะคะ พับใบตองมาทบกันแค่นั้นแหละค่ะ ค่ะ ค่ะ ให้เขาแบแบกระจายหน่อยนะคะแล้วก็พับด้านทั้งสองข้างเข้าหากัน นะคะ ง่ายๆนะคะขนมเกลือทำง่ายๆนะคะ จะทำให้ดูอีกห่อหนึ่งนะคะตักแป้งมาพอประมาณนะคะ เสร็จแล้วจับใบตองสองข้างมาทบกันง่ายๆนะคะ ปิดกัน นะคะ ด้านค่ะ กระจายเขาหน่อยนะคะ ทำให้เขาแบนๆนิดนึงจะได้ออกมาสวยค่ะ เสร็จแล้วเราพับด้านข้างเข้ามา ทั้งสองข้างเข้าหากันนะคะ นะคะขนมเกลือเป็นขนมที่ทำง่ายห่อง่ายนะคะ เราก็จะห่อแบบนี้จนหมดนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันทีค่ะ ขนมเราก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้เราก็จะนำไปนึ่งกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้เราจะนำขนมของเราขึ้นนึ่งกันเลยนะคะ ตั้งหม้อน้ำเดือดไว้รอเสร็จแล้วใส่ใบเตยลงไปนะคะ เราก็นำขนมของเราขึ้นนึ่งค่ะ เราจะใช้เวลานึ่งสามสิบนาทีนะคะ หรือว่าจนกว่าขนมสุกเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีค่ะ ว้าว ขนมของเราก็ได้เวลาสุกแล้วนะคะ คราวนี้เราจะเอามาลองชิมกันเลยนะคะ นิ่มมากเลย หอมมากเพื่อนๆ หอมน้ำต้มใบเตยที่เราใส่ใบเตยต้มลงไป แล้วก็หอมใบตองนะคะ หอมกะทิ กะทิหอมมากๆเลยเพื่อน เรามาชิมกันนะคะ นะคะเพื่อนๆ อืม ทั้งมัน ทั้งหวาน ทั้งหอม นุ่มลิ้นมากๆเลยครับเพื่อน นึกถึงขนมใส่ไส้นะคะ เราไม่ไม่กินไม่มีไส้นะคะ ขนมเกลือไม่มีไส้ เราใช้แป้งข้าวเจ้าทั้งนั้น หอมนุ่มนิ่มอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมลองเอาไปทำกินกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ